ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหม ยิปซี channel นะคะ ในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมและอยากบอกอะไรนะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมอ่ะ Nine of Pentacles นะคะ เหมือนแบบต่างคนต่างอยู่อย่างสบายๆแล้วอ่ะคล้ายๆกับอยู่ได้กันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็อยู่ได้เขาก็อยู่ได้แบบสบายๆนะ King of Pentacles เขาว่ามีความมั่นคงกับคุณนะ เขารักคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ Three of Cups เขา แบบคล้ายๆอยากที่จะ มามีความสุขกับคุณอ่ะเขาคิดถึงวันเก่าๆเขาคิดถึงวันที่ คุณกับเขาอ่ะมีความสุขร่วมกันนะคะเขายังรักคุณอยู่เขาคิดถึงคุณอยู่เขาส่องคุณทางโลกโซเชียลด้วยนะเขาชื่นชมคุณเขายังแบบแอบมองคุณทางโลกโซเชียลเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แต่ยังไม่กล้าเพราะเขายังเก็บ ความคิดและ ความรู้สึกไว้กับตัวเองนะเขาเพราะเขาไม่รู้ว่าคุณมีใครหรือเปล่า เขาอยากจะถามเขาอยากจะรู้นะคะ ว่าคุณมีใครหรือเปล่า ถามว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมเขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอน แต่ว่าเขาก็ต้องคล้ายๆกับว่ายับยั้งชั่งใจ ไม่อยากให้คิดถึงมากเท่าไหร่ เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณมีใครอยู่หรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้คุยกันมันเป็นสถานการณ์ที่เงียบ แต่ต่างคนต่างอยู่นะ แล้วเขาอ่ะก็เก็บความรู้สึกได้เก่งมากเขาไม่ได้บอกความรู้สึกคุณ และคุณก็ไม่ได้บอกความรู้สึกเขา มันเหมือนกับว่าในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงแต่เรื่องของความที่แบบ เอ่อ อ่าเมื่อก่อนเคยมีความสุขกัน เคยคุยกัน เคยเจอกันอะไรเงี้ยเขาคิดถึงตรงตอนนั้นนะคะ ที่เคยมีความสุขร่วมกัน และก็คิดถึงว่า เอ๊ะทำยังไงถึงจะได้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง นั่นเอง ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงอย่างแน่นอนนะคะทีนี้ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ แม่หมอจะอ่านเป็น dialogue นะ คุณสบายดีไหม ฉันอยากที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณนะ แต่ฉันก็คิดว่าคุณ น่าจะมีใครหรือเปล่า คุณมีตัวจริงหรือเปล่า คุณคุยกับใครหรือเปล่า แค่คิดแค่นี้ฉันก็ปวดใจแล้วนะ ฉันเฝ้ามองคุณอยู่ไม่ว่าจะทำอะไรเขาฉันก็เอา เธอออกจากหัวไม่ได้เลยนะ แต่ฉันไม่ได้บอกเธอ ฉันไม่ได้บอกความรู้สึกไป ฉันหลงรักเธอโดยแบบไม่รู้ตัวมานานแล้วนะ แล้วก็แบบ อยากที่จะ take action แต่ว่าก็กลัวหลาย ๆ อย่าง ก็เลยปล่อยให้สถานการณ์น่ะมันเป็นแบบนี้ไปก่อน รอก่อนดู ดูว่า เอ๊ะจะทำยังไงได้นะ ในความสัมพันธ์นี้ อืม ฉันชอบเธอนะ เราชอบเธอ ฉันชอบเธอ ผมรักคุณ ผมชอบคุณนะ รักจริง ๆ นะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า เธอนะอยู่ในใจฉันตลอดนะ ฉัน แบบ มีความมั่นคงนะ เอาพูดง่าย ๆ ว่าฉันรักเธอคนเดียว แต่เธออาจจะไม่เชื่อ นะ แต่ว่าที่ฉันนิ่งๆอ่ะเพราะว่าภาระหน้าที่เยอะ มีอะไรที่ต้องทำมากมาย ฉันก็รอคอยแล้วก็คอยจะส่องเธอ แล้วก็ไม่แม่น ไม่แม่น <laughs> ไม่มั่นใจว่าเราจะไปกันได้ไหม เพราะว่าฉันเองอะฉันไม่กล้า action อะไร แต่ฉันก็อยากที่จะ action นะ ฉันรอคอยการ action ระหว่างเธอกับฉันค่ำคืนนี้ฉันอยากจะบอกว่ารักเธอ รักเธอ รักเธอ ฉันคิดถึงเธอมากๆ แล้วก็รักเธอจริงๆ ฉันเชื่อนะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ต้อง ได้รักกัน แล้วก็มีความผูกพัน เอาเธอออกจากหัวไม่ได้ ฉันรักเธอไม่รู้สิบอกบอก บอกคำอื่นไม่ได้ในค่ำคืนนี้ บอกได้แค่ ฉันรักเธอ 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 รักเธอเท่านั้นประมาณนี้นะคะ ก็จบไปในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ